พี่เอาไมค์ออกแป๊บนึง
ไม่กล้า
ตื่นยังครับคุณเค
ได้ไหมคุณพี่
เดี๋ยวเหรอครับผม
ใช่ไหม
บ้านน้ำท่วม
บ้านน้ำท่วมไหมนี่
บ้านผมไม่ท่วมครับแต่ว่าบางพื้นที่ท่วมครับ
แต่เขาก็ไปช่วยน้ำท่วมปะ
บ้านอยู่ เซกา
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 ท่วมนิดหน่อย
แต่บึงโขงหลงก็
ไม่มากครับไม่มากส่วนใหญ่จะแถวๆตัวเมืองใช่ครับ
ติดโขง
บ้านผมออกมาไกลหน่อย
เอาเรื่องน้ำท่วม
อ่ะพี่พี่เข้มกับการมาทำงานครั้งนี้เป็นสิ่งใหม่ของเราหมดทุกอย่างเลยปะ
ครับ ทุกอย่างเลยครับเพื่อนร่วมงานใหม่ๆผู้กำกับใหม่แล้วก็ผู้กำกับก็ฝากให้บอกว่าที่
ผู้กำกับก็ใหม่ เออ
ฝากเลย
ร่วมงานเพราะว่าเขาหล่อครับ
ฮะ
เรามีเถียงไหมหรือว่าเรามีความคิดเห็นเสนอแย้งไปไหมกับคำตอบ
ไม่ไม่กล้าเถียงครับเพราะว่ายังไม่ได้ถ่ายเลย
เออ
กลัวว่า
กลัวโดนตัด
ช่วงนี้ ครับช่วงนี้ถ่ายจะอาจจะ
กลัวโดนตัดออก
อ๋อ
อาจจะหนักหน่อย
กลัวบทไม่ถึง
ครับ
เออเรา
อืม
บอกฝากบอกด้วยนะว่าที่ร่วมงานเพราะว่า
ต้องไปศึกษาดูงาน
ผมหล่อ
โอ้โห
เออเราต้องไปศึกษา
ไม่
จะพูดว่ากูหล่อใช่
ดูงาน
ใช่กูหล่อเขาบอกว่ากูหล่อ
ไหม
พี่คิดว่าเราต้องไปศึกษาดูงานของเขาเก่า
พอ
จริงๆเข้มติดตามพี่อ๊อฟอยู่แล้วในเรื่องของเพลง
เออ
เมื่อแบบแกออกอัลบั้มเข้มก็น่าจะยังไม่เกิดได้แต่พอก็พอได้ทันได้ฟัง
อืม
แล้วก็ผลงานต่างๆที่พี่พี่อ๊อฟได้กำกับเกือบจะทุกเรื่องแหละครับได้ได้ดูได้ติดตาม
อืม
จริงๆชอบสไตล์การสไตล์การกำกับของพี่อ๊อฟอยู่แล้ว
อืมแล้วบทบาทเรายากไหมถ้าเท่าเท่าที่ประเมินจากสถานการณ์
ก็ ก็มีความยากแล้วก็มีความเข้าใจอยู่อยู่อยู่ในตัวละครอยู่แล้ว
อืม
แต่ก็ต้องไปเวิร์กช็อปกันเพิ่มเติมอีกทีนึงนะ
อ่า
อืมแล้วพอมันเป็นทีมใหม่หมดมันเก่งหรือมันมีอะไรเพราะว่าเขาเป็นอาแก๊งช่องสาม
เกรงครับเกรงเลยเรามาเราหลุดมาหนึ่งคนแต่ก็โชคดีที่
เออ
ใช้คำว่าจุ่มมาเหรอ
หลุดมาหนึ่งคนแต่โชคดีที่มีพี่บิ๊ก ที่ได้ร่วมงานกัน
อ่า
แล้วก็มีพี่พี่เต้ยก็ได้เจอกันตามงานต่างๆก็
อืม
แล้วก็พี่อ๊อฟก็ได้เดินเข้ามาพูดคุยแล้วก็ละลายพฤติกรรมก็รู้สึกว่าความเกรงความตื่นเต้นก็
อืม
ลดน้อยลง
เออ
จริงๆเราเก่งใครมากที่สุดในบรรดาแก๊ง
ทุกคนเลยครับเพราะว่าหลายๆคนเข้มยังไม่เคยได้ได้เจอยังไม่เคยได้สัมผัสเราก็ไม่รู้ว่าเราจะวางตัวแบบไหนจะทำยังไงสิ่งที่เราเป็นกับสิ่งที่พี่ๆเป็นจะ
อืม
จูนกันได้มากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยครับแต่พอได้มาเจอกันวันนี้ก็ถือว่าถือว่าดีมากๆครับ
อืม อืมอย่าง
พี่ๆน่ารัก
อย่างการทำงานของพี่ออฟเขาจะเป็นคนละเอียด
ครับ
เป็นคนลงพื้นที่เป็นคนแบบจริงจังเราพร้อมจริงจังหรือว่าพร้อมแบบ
อืม พร้อมครับเข้มชอบงานละเอียดอยู่แล้วเพราะพอพอมีความละเอียดมันก็เป็นเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าผลงานต้องออกมาดีแน่ๆเราก็จะได้ไม่ต้องห่วงในเรื่องเรื่องแนวแนวนี้เราก็
อืม
ยิ่งละเอียดอ่ะผมยิ่งทำงานง่าย
อืม
ภาพมันยิ่งออกมาออกมาดีทุกๆรูปแบบทั้งในเรื่องของการแสดงในเรื่องของทางภาพในเรื่องของ ตัวโครงสร้างหนังต่างๆ
อืมพอเรารู้ว่าต้องเล่นเรื่องนี้เรามีการไปสื่อสารกับเทพไหมหรือว่า
ไม่ไม่ไม่
เตรียมพร้อมแจ้งให้ท่านทราบ
ไม่มีเลยครับไม่มีเลยครับพอพอได้รับมาก็ มันก็ถือว่าถือว่าเป็นผลงานที่เราอยากอยากจะทำซึ่งจริงๆเราก็มีความเชื่อในเรื่องแนวแนวนี้อยู่แล้วแล้วก็ติดตามอยู่แล้วในเรื่องของพญาครุฑเองพญานาคเองก็ตามนะครับยังก็มีหลวงพ่อวราที่เล่าตำนานให้ฟังอยู่แล้ว
อ่า
ว่าเรื่องราวเป็นยังไงเป็นยังไงเรื่องเป็นแบบนี้นะลูกเพราะว่าทุกๆปีเข้มก็จะทุกวันเกิดเข้มจะมานอนที่นี่ครับ
อ่า เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อวราอยู่แล้ว
ใช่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 
เอออ่ะเข้มการมาร่วมงานครั้งเนี้ยภาพภาพเข้มมันก็ช่องเจ็ดจ๋าเนาะ
ครับ
กับแล้วพ มาเจอพี่ออฟมันก็เป็นภาพที่แปลกใหม่สำหรับหลายๆคนเขากังวลเรื่อง ยังอยู่ไหมเราสัญญาเราใดๆอะไรอย่างงี้
อ๋อ ยังมีอยู่ถึงปลายปีครับแล้วก็รอรอผู้ใหญ่เรียกเข้าไปพูดคุยแหละครับในเรื่องสัญญาว่าจะเป็นแบบไหนจริงๆการรับละครเขาเออการรับภาพยนตร์ไม่ไม่ไม่ได้ติดในเรื่องของของสัญญาอยู่แล้วเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีโอกาสเข้ามาในเรื่องของภาพยนตร์ถ้าเรื่องไหนเราสนใจอยากจะเล่นเขาทางช่องก็ปล่อยให้เล่น
เออ เออ อ่า อืม ซึ่งเราก็คุยกับช่องชัดเจนว่านี่คือการร่วมงานเป็นภาพยนตร์กับพี่ออฟ
ชัดเจนครับ ใช่ใช่ใช่
อืมเพราะว่าตั้งแต่กลางปีมาจนถึงวันนี้เรากับมุกก็คือสัญญาจะหมดพร้อมกันไปปี
ใกล้ๆกันครับใกล้ๆกันก็รอให้มันแน่ชัดในเรื่องของการพูดคุยแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งกันอีก
อืม
แนวโน้มเป็นไงบ้าง
อืมไม่งั้น อืม
ยังไม่รู้เลยครับเพราะว่าเพราะว่าก็ต้องรอเข้าไปคุยกับกับผู้ใหญ่แหละครับว่าจะเป็นแบบไหนแนวทางที่เข้มถ้าเกิดว่าอยู่ต่อจะมีอะไรในการทำต่อในอนาคตอะไรเงี้ยมันมันต้องคิดเยอะมากๆแล้วก็การคุยมันเป็นเรื่องที่แบบละเอียดอ่อนมากๆเพราะว่า
สำหรับเรา
ต้องบอกว่าเข้มก็เติบโตเข้มถือว่าเป็นผลผลิตของช่องเจ็ดอยู่แล้วเข้มเข้มโตมากับกับที่นี่อยู่แล้วมันมันก็เลยต้อง ต้องพูดคุยกันอย่างละเอียดละอ่อน
เออ
แล้ววันนี้เราแสดงมาสักพักหนึ่ง passion การเป็นนักแสดงมันเปลี่ยนไหม
อะไรนะ
จากเมื่อก่อนเข้ามาก็เป็นนักแสดงนักร้องแล้ววันนี้มันมีประสบการณ์มันเปลี่ยนไปมากับเป้าหมายของเรา
ความเข้าใจครับถ้าเกิดในเรื่องของของการทำงานก็เข้าใจในเรื่องของการแสดงมากขึ้นการทำงานมากขึ้นการได้เจอผู้คนการวางตัวมากขึ้นครับผมแล้วก็ในเรื่องของเป้าหมายในอนาคตเราก็เราก็เริ่มเริ่มวางไว้เรื่อยๆว่าเราอยากทำอะไรเพราะว่าณปัจจุบันนี้มันมันการแข่งขันมันเยอะ การแข่งขันมันเยอะน้องๆที่เพิ่งเข้ามาใหม่เขาก็พร้อมที่จะใช้งาน เข้มก็คงได้ดูแลตัวเองมากขึ้นแล้วก็ได้วางแผนในอนาคตว่าเราอยากจะทำอะไรต่อจริงๆก็อยากจะทำเบื้องหลังเพิ่มเติม
อืมจริงๆเข้มมองคำว่านักแสดงอิสระยังไงบ้าง
แต่ก็คงไว้นะ
สำหรับเรา
นักแสดงอิสระเข้มเข้มว่าถ้าเกิดว่าเขามีประสบการณ์อยู่แล้วมันก็เป็นเรื่องที่ดีครับผมถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่ายังยังไม่ เอ่อเขาเรียกว่าเติบโตพอที่จะออกไปโลดแล่นมันมันก็น่าเป็นห่วง เช่นเดียวกันอิสระเขาผมว่ามันมันก็ดีอีกแบบหนึ่งมันดีดีและไม่ดีมันเป็นดาบสองคมอยู่แล้ว
แล้วในวันนี้เข้มคิดว่าตัวเองแข็งแรงพอไหม
ก็พอทำงานได้ผู้ใหญ่เมตตา
ถ่อมตัวเชียร์
ครับผู้ใหญ่เมตตา ไปไปในแนวนั้นมากกว่า
ไม่งั้นพี่ถามแล้วกันสมมติ
ครับ
การการไม่ต่อสัญญามันต้องเป็นเรากับมุกไหมเพราะด้วยความที่เราเป็นคู่
ไม่เกี่ยวเลยครับมันมันอยู่ที่ว่า
จิ้นกัน
แต่ละคนตัดสินใจแบบไหนเข้มกับมุกไม่ได้ตัดสินเอ่อไม่ได้ตัดสินใจร่วมกันว่าว่าจะว่าจะเป็นแบบไหนมันแล้วแต่ถ้าเกิดมุกจะอยู่ต่อหรือหรือจะจะเอ่อหยุดสัญญามันมันมันแล้วแต่เขาเลยครับไม่ได้
อ่ะ อ่ะ แล้วแต่การตัดสินใจของแต่ละคน
ใช่ครับใช่
อืมแล้วเมื่อกี้บอกจะทำเบื้องหลังเราอยากทำอะไร
เข้มอยากทำภาพยนตร์
อืม
จริงๆชื่นชอบชอบดูภาพยนตร์ชอบดูนี่แหละครับเดี๋ยวจะเรียนรู้จากพี่อ๊อฟเพิ่มเติมว่าการทำงานเป็นยังไง
ก็คือมาขอความรู้จากเขา
ครับผมก็ถือว่าทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนรู้ไปด้วย
แล้วรับเงิน
ก็คือเป็นนักศึกษาเป็นฝึกงานด้วย
ขอฝึกครับเดี๋ยวคงขอฝึกถ้าถ้าได้พูดคุยกันมากขึ้นก็คงได้
เออ
ได้ได้ได้ขอดูวิธีการทำงาน
มา มาขอวิชาเขานี่ค่าตัวจะรับไหม
รับเหมือนเดิมครับ
แจ้งให้ทราบไว้ก่อนเลย
ครับ
ไม่ได้เหมือนพี่นกที่
ฮะ
<laughs> มาฟรี
ครับผมยังไม่อยู่ตัวฮะตอนนี้
เออ
ยังต้องมีอะไรที่จำเป็นที่ต้องใช้ใช่ครับ
เออ
ใช่ครับ
เออเอาถามข่าวพี่น้องบ้าง
เออ
ครับผม
ทางบ้านทางอีสาน
ครับผม
กำลังน้ำท่วมเนาะ
เเริ่มติดตามข่าวเรื่อยๆแล้วก็มีลงพื้นที่ไปหนองคายตอนนี้น้ำโขงเลยบ้านผมไปแล้วไปอยู่ที่นครพนมที่ที่พูดคุยกับพี่บินเมื่อวาน
เออ เออ อ่า
ไปอยู่ที่นครพนมที่น่าเป็นห่วงจุดต่อไปก็คืออุบลราชธานี
อ๋ออ๋อใช่
เพราะเป็นจุดสุดท้าย
อันนี้คือเข้มได้ลงไปดูพื้นที่มาด้วย
เข้มไปหนองคายมาครับจริงๆตั้งใจว่าจะลงไป เชียงรายจะจะไปแม่สายแต่ว่าตอนที่เข้มจะไปเนี่ยมันคือวันที่สิบสี่น้ำท่วมสนามบิน
อ่า
ไปไม่ได้ติดต่อพี่ๆไม่ได้เพราะว่าเราติดตามข่าวสารต่างๆที่ที่ออกมาแล้วมันมันดูน่าเป็นห่วง แล้วเราอยากลงไปช่วยเรามีกำลังเรามีแรงที่ที่พอจะช่วยเหลือพี่ๆได้ หรือว่าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้เราก็อยากจะลงไปณเวลานั้นเลย
สภาพจิตใจชาวบ้านเขาเป็นยังไงบ้างครับ
คือหลายๆครอบครัวมีการเสียหายสูญเสีย แล้วก็ก็ก็น่าเป็นห่วงตอนนี้ก็คงอยู่ในขั้นตอนการเยียวยาแล้วก็ฟื้นฟูใช่ครับน่าเป็นห่วงมากครับที่ที่ที่ภาคเหนือน่าเป็นห่วง
อือหือแต่น้ำโขงมันขึ้นเรื่อยๆไหมฮะตอนนี้
ตอนนี้ลงแล้วครับโชคดีที่ยังไม่มีพายุเข้ามาแต่เขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีมาอีกสองลูกก็ต้องติดตามข่าวกันเรื่อยๆแหละครับว่าว่าจะมาหนักมาเบาแค่ไหน
อ่าลงแล้วใช่ไหม อ่า
เออ
อืมแล้วอย่างบ้านเราเราได้บอกคนที่บ้านยังไงให้เตรียมตัวเก็บของหรือ
เตรียมตัวยังไงบ้าง
ขึ้นที่สูงเก็บของต้องต้องพยายามถ้าเกิดในช่วงเฝ้าระวังก็ต้องเอาของมีค่า
ว่า
เอาขึ้นที่สูงไว้ถ้าเกิดว่ายกขึ้นได้
โดยซึ่งโดยปกติแถวแถว